สวัสดีครับเอา เดี๋ยวมาดูอาจารย์อุด หรือว่ามหาอุด เอ๊ะสรุปทางนอนโนลึกกูก จ่อถึงเลย
ตั้งใจชัด ตั้งใจชัด
เวยเนี่ยปีก สี่หกสิบ เคยอย่างน่า โอ้ โหโมนะ หกสิบของเสียนิด โอ้รถเกียวจมนู่ จังไง มาไหมมาไหม สลิงยาวเกินไปหรือเปล่าครับ โอ้ เดี่ยมแน่เลยอุด อุดเดี่ยมแน่เลย
ที่เกาะฝั่งนู้นไม่ได้นี่ เกาะฝั่งที่มันจมอ่ะมันจะได้เกี่ยวมานี่ นี่ เอาไหมเลย
เกาะเดินมานี่เดียวมันก็มาเลยมันเอียงข้างหนึ่งพอดี โอ้ รถเข็นออกรถเข็นออก ลากรถครับ ที่แน่เลยนี่โจรกัดแน่เลยแม่น่ะ
เออ เออ นี่มวยอย่างไรนะเออจากบ้านโอ้
มวยแน่เลยเด้อดิแน่ สลิงยาวครับ รถเกี่ยวอยู่นู่น
มวยแน่เลยเจียตรังมวยแน่
เอา มาแล้วมาแล้วมันติดนิดเดียวเองโอ้สลิงขาดพี่น้อง
เออ
โอ้
นั่นน่ะไม่เลยเนาะ เดี๋ยวทุกคนมันไม่เวีย อนุเพื่อน
อ๋อไม่ได้ขาดมันหลุด มานี่แหละเดินมานี่เอาโมไซค์ออกกันเว้ย
โคตรน่าเลย ขาได้ชีวิตเนี่ย อัดไม่มั้ง โอ้ใช่เลย เออบ้านเนี่ย
นู่นจมอยู่นู่นสองคันรถไถ เราดูกันห่างๆเพราะว่าสลิงเก่าเดี๋ยวมันจะฟาดเอา ตรงนี้น่าจะเป็นนาลอกแต่ดินก็แห้งแล้วนะครับนี่
บัตโกลา
บาทสิบเยอะดับบาทเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าสิบ ถ้าพอห้าบาทแปดสิบได้
เออแต่ละบาทให้รู้เลยต้องตรงที่มันระบาด ตรงที่มันระบาดหรอ
เออ อันนี้ ตัดแต่เย็นดับบาท
อ๋อดึง โอ้ นู่นรถเกียวอยู่นู่นใช้สลิงยาวครับ เอ๊ะไม่เร่งเลยเนาะ อาจารย์ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว เออ ขาดอีกแล้วขาดอีกแล้ว
โอ้ราเรียกเรียกตัวตู้ตาโลกลง ตัวโตย หาวิธีไปไป ไปมัดที่ข้างที่มันจมนะมันจะได้เบียมานี่ ไอ้ข้างที่มันจมอ่ะ เราเรียกเรียกจับตัวข้าสักตัวนึงพอจะ
นี่ไหนยกเลิกออกเอง
<laughs>
เอาไอ้วัดจอดที่เราเก็บจับเลิกโง่ ยื้อเอาวัดจอด
ยังไม่ขึ้นนะครับรถไถก็จมรถเกี่ยวก็จม อันนี้เราดูกันห่างๆ เอาตั้งลำใหม่แล้ว ถอยถอยถอยกิโจเทรดิงโมไซโมไซ หน่วยโมไซ
เนี่ยน่ะเนี่ยน่ะ
โอ้ไซกิโจเทรดิง เอา อ๋อเธอแบบไหน
ลุก
เอาเดินไปไหนล่ะ ไปไปดึงถอยหลังบ่
เกมมาโลมาเกม
อืม เอาเดี๋ยวติดตามดูครับ นี่ก็เปลี่ยนทิศทางดึงแล้วครับ นู่นไมโครไปทางนู้น ว่าจะขึ้นไหมครับ ดึงจากข้างหลังบ้าง โอ้ข้าวเขาก็งามงามครับนี่ ไปไหม เอา ลองดู ดึงข้างหน้าง่ายๆไม่มา ดึงข้างหลังเอา จะไปไหม ผมว่าดึงหลังนี่มันกดนะ ใบมีดมันกด โอ้ไปโยไปโย โอ้ ได้แล้วได้แล้ว อ๋อขึ้นแล้วพี่น้อง ข้าวปีนี้ก็ถือว่างามใช้ได้อยู่ นี่กองเชียร์ รวงเต็มๆครับไม่ค่อยมีลีบปีนี้ข้าว ผลดีตอนปลาย ปกติแถวนี้จะไม่ค่อยได้ข้าวเท่าไหร่ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเราจะกินโซนนี้นะครับโซนนี้เราจะกิน หลายเจ้าอยู่ อ๋อสวัสดีครับ